ครับ
และตอนนี้ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักดนตรีชื่อดังนะคะคุณอู๊ดสิทธิพรค่ะซึ่งเขาเป็นมือกีตาร์ของวง
ครับ
The Impossible นะคะได้ลาจากเราไปแล้วค่ะ
อืม
วงการเพลงเศร้าอีกครั้งเมื่ออาอู๊ดสิทธิพรอมรพันธ์วัย หกสิบแปด ปีมือกีตาร์วงดนตรีอมตะ The Impossible เสียชีวิตในช่วงเช้ามืดของวันนี้ที่โรงพยาบาลวิภารามด้วยโรคหัวใจล้มเหลวและไตวายเฉียบพลันซึ่งในสมาชิกวง The Impossible ศิลปินแห่งชาติอย่างอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาทราบข่าวก็เสียใจค่ะพร้อมบอกกับทีมข่าวของเราว่าไม่นานมานี้ได้มีการคุยกับเพื่อนรักผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งก็ฟังดูว่าทุกอย่างยังดีอยู่
พูดคุยทางโทรศัพท์ฮะทางโทรศัพท์ที่เขาโทรมาบอกว่าไม่สบายเนี่ยอยากจะหา มาหาหมอเรื่องตรวจหัวใจเท่านั้นเองก็ก็ก็ยังคุยกันดีๆอยู่นะครับ
เพื่อนๆในวงอะครับทราบข่าวเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้คุยใครเลยมีคุยกับวินัยเมื่อเช้าที่เขาโทรมาแจ้งแล้วผมผมก็บอกผมรู้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาตอบก็ตามกันอยู่ตลอดทั้งคืนอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ได้แค่นั้นเองที่คุยกันแล้วก็ ก็พอดีวันนี้วันนี้อามีงานเยอะมีทั้งไปวัดเดี๋ยวงานศพตอนเย็นอีกก็เลยฝากให้วินัยช่วยประสานงานดูแลกับทางมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสด้วยครับ
ด้านความผูกพันนะครับอาต้อยก็เผยว่ารู้จักอาอูสิทธิพรเนี่ยมานานแล้วครับเขาก็เป็นมือกีตาร์ที่เก่งไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ไม่หยุดพัฒนางานดนตรีของตัวเองตลอดเวลาครับและทุกครั้งที่อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยอาอูนะครับก็จะเป็นคนขี้เล่นแล้วก็ชอบอำทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขอยู่เสมอครับ
ก็เราเล่นดนตรีด้วยกันมานานนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่แล้วก็ก็คบกันมาสักเกือบจะชั่วชีวิตนะสัก
ครับ
ห้าสิบกว่าปีหกสิบปีมาแล้วนะครับเพราะอุ๊ดปีนี้ก็หกสิบแปดแล้วอุ๊ดเป็นคนเป็นนักดนตรีที่เก่งนะครับเป็นคนที่หาความก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนจริงๆเขาเป็นคนมีอารมณ์ดีมากสนุกสนานชอบอำคนนั้นอำคนนี้เล่นนะครับก็สนุกสนานก็เจอเขาทีไรก็ได้หัวเราะกันคิกคักกันทุกวันไปนะครับเป็นเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิตเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามาเข้าไป
ครับ
ไปมีโรคนี้มาได้ยังไงพอเจอกันก็ถามเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมยังแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
สำหรับอาอู๊ดสิทธิพรอยู่ในวงการถนนสายดนตรีมานานค่ะเริ่มตั้งแต่เป็นนักดนตรีคณะ Flowers จนมาสู่วง The Impossible ในฐานะมือกีตาร์ซึ่งหลังจากมีการยุบวง The Impossible ไปก็หันมาทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินหลายต่อหลายท่านรวมทั้งเป็นผู้จัดการศูนย์บันทึกเสียงของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและที่ปรึกษาของศิลปินรุ่นหลังๆผลงานที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการอยู่เบื้องหลังรับทำเพลงละครเขียนคำร้องทำนองเรียบเรียงเสียงประสานให้กับบางกอก Audio Vision ของอาฉลองภักดีวิจิตรที่หลายคนคุ้นหูกันดีในเพลงประกอบละครบูชุมแพค่ะ
ตำนานอันธพาลครองเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ
นะครับกำหนดพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับอาอู๊ดสิทธิพรก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาครับที่ศาลาแปด วัดมกุฏกษัตริยารามนะครับ และก็จะมีการสวดอภิธรรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
ตำนานอันธพาล
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องในวงการนะคะไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับคุณอู๊ดด้วยค่ะ
ครับ ครับ นะครับตอนนี้